อุ้ย
แกงหนึ่งเลย
สวยงาม
สวยครับสวยเนี่ย
อุ้ยขาอย่างยาว
ขายาวขาศอก
ยังมีให้อยู่งามเป็นหยัง
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนค่ะวันนี้บ่ฝนเสาเดือนพาพี่น้อง เข้าป่าเก็บเห็ดอยู่ป่าช่องสงำอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษเด้อค่ะ เอ้ยแม่นน้อยเนาะ
แมนสิหลงอีกแล้วเดือนนี่เดี๋ยวก็สุรินทร์เดี๋ยวก็ศรีเกษกลับไปกลับมาเลยครับช่องแห่งง
จ้า วันนี้กะ
ตรงกับวันที่
วันนี้ตรงกับวันที่10เท่าไหร่14
13
13 13 กันยา2567เด้อจ้ะกะมากับพ่อใหญ่โคนวัดพระลุยคือเก่าเนาะพ่อใหญ่แม่ใหญ่
ครับผม
ค่ะก็แยกย้ายกันหาแล้วก็มาลุ้นมาชมเนาะว่า
ครับผม
สิได้สิหมานหลายปานใดค่ะ
ครับผมไปลุยในกันเลยครับผม ขอปลาที่สองมือที่ยังสีแล้วครับผมเหมิดนี่ด้วยครับ แซวเลยเดี๋ยว เห็นปะเต็มเลย เรากำลังแกล้งแสบนี่
นี่จะมีกับเขาพริกเขาเกลือด้วยจ้ะ
หวานคือเก่าครับผม โอ้สามตัวนี้
จูมก็มีได้ใหญ่
ดอกงาม
เห็นอยู่พุ่นเดียวเดียวดอกหนึ่งพุ่นน่ะ
คุณดู
กลุ่มนี้เขาบ่ทันมีมาเด้นี่เนาะ
เขาไปต้นเขา
นี่
คุณลึกคุณด้วยครับผม งามอยู่งามอยู่ใหญ่
งามอยู่ใหญ่ แล้ว
อยากบ้านแล้วมือนี้พอฝนตกใส่แห้ง
บ่แม่นเพิ่นจักมือละฮะ มือที่หาเนาะจ้ะ
หามือ
มีจูมมีบาน
จูมก็มีบานก็มีครับผม
หลายอยู่เนอะค่ะ
โอ้เปิดไฟขึ้นจังเห็นสองดอกพี่น้อง มันเห็นดอกเดียว โอ้โห ดอกกำลังแกงแสบเลย
จ้ะ เขาพริกเขาเกลือ ปึ๊บ
คนถามว่ากำลังเขาพริกเขาเกลือ
โอ้ยบรรยากาศผ่อนยากันยุงหุยหุย
น้ำยังบ่ทันเด็ดอยู่เนาะฝนตกทั้งคืนเด้อครับผมมาหยุดยามเช้านี่ ดอกงาม
มาไง โอ้ยสวยสุดวันนี้ค่ะ โอ้โอ้โอ้ เอ้ยค่ะ
เอาถึงว่าสุดเดือน
โอ้
ขาตาใหญ่มา
พี่เด้อ
ตาใหญ่มา
โอ้มันขา
วาดเอาตาหน่อยมากพี่น้องได้หิวถุงยาง ไม่ต้องเอาเสดือนตาขู่ใจมาเลยบาดนี้ นี่ของแท้บาดนี้
ตาขู่ใจ ใส่สุยางด้วยค่ะ
ครับผม
ทั้งน้ำทั้งเขาได้หมด
ตาแบกเฮ็ดเขาสูงบ่ฝนล่ะครับนี่ ประจำเนาะ นี่
ว้า
สวยที่สุด
สวยที่สุดเลย มีดอกนึง โอ๊ย
คอยเนี่ยมาอากาศมืดแห้งเนาะ
ก็ฝนสิตก
แมนพายุเข้าอีกว่าเพิ่นว่า
อุ้ยหอมแห้งมันดีตัวแซวเลย ตื่นกันในป่าละป่านี้ ยังมีจูม มีจูม สวยมาก
โอ้ยจับยากเลยเด้อครับ สาวเดือนก็อยู่คนละมองมานี่ ดอกนี้สุดยอดเลย งามคัก ดอกสวยๆก็มีครับผม
ยังมีดอกงามอีกอยู่จ้ะ
นี่ดอกงามก็มีเดือนว่า
อยู่เป็นหมู่
อุ้ยที่มาของคำว่าซูมยุมพี่น้อง
ซูมหน่อยโหดตัวนี้เอาตัวนี้
นะ อู้เดี๋ยวเลย
นี่ตัวนี้ยังงามเลยจ้ะ โอ้โอ้เกาะนี่จักหน่อย
โอ้ดอกงามเลย สุดยอดเลย
จูนมาได้เลย
เริ่มเสียหน่อยแล้ว
จ้ะ
นักดอกไปแล้ว
หัวหนัก
ฝนตกใส่เบิดขึ้นสอดแจงครับ
อุ้ยยังมีเล็กอยู่ อะไรล่ะโอ้ยโอ้ย
พี่น้องดอกนี้ครับผม
เปิดเบิ้งที่จักเลย
สวยครับสวยเนี่ย
อุ้ยขาอย่างยาว
ขายาวขาศอก
นี่ลูกเพิ่นอู้ได้
โอ้ได้เสย
อ่ะหัวหลุด อ้าวสุดยอด
ดอกงามครับพี่เนาะแต่ดอกงามเลย
อุ้ยอุ้ยหลุดมือ
เป็นแถวเลยอุ้ยเป็นขายังไงเลยพี่น้อง
มาเบิ่งจ้ะมาเบิ่งมาเบิ่ง
อุ้ยแต่ละดอก
อุ้ย
อุ้ยอ่อนๆเลยเด้อครับนี่ทองขาวๆนี่
แม่นจ้ะ
นี่ท่านดอกน้อยดอกน้อยดอกน้อย
คุณยาว
อุ้ยสุดยอดเลย
อือ
สุดยอดความงาม
นี่จ้ะ
เขาหน่อยดิ
อุ้ยหน่อยสิละหน่อยก็แซ่บ
เขาหน่อย
นี่จ้ะนี่เขาใหญ่
เห็ดผึ้งเขาใหญ่ตัวนี้เห็ดผึ้งเขาหน่อยครับผม แซ่บสุดยอด
สองดอก
ดอกงามอีกแล้ว
เขาน้อย
งามเลย
นี่เอ้าติดดอกเห็ดไว้ อันนี้ขาเตี่ย
อุ้ยของแสบเลยพี่น้องนี่กำลังแกล้งเลยรุ่นนี้ถึงเขาน้อยเด้อครับผม
โอ้ยเขาพริกเขาเกลืออีกแล้วจ้า
แสบเลยรุ่นนี้
อุ้ย
เนี่ย
จุด
เอ้ยอยากขนุ่มจุดดากมันดากขาดไปแล้วบ่โอ้ยตกใจเบิดไม่ผ่าเบิด
ขาไม้แล้ว
โอ้ย
โอ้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 
โอ้ยบ้านกูเลย
โอ้โอ้
ของต้นจุ่มงามแห้ง
ใหญ่แห้ง
อุ้ยขากรอบๆเลยพี่น้องที่มาของคำว่าซูมยูมอีกแล้วครับผม
ซุ่มยุ่มใหม่สิเตียวโอ้ย
ซูมยูมอีกแล้วเด้อครับผมเบิ่งในกันเด้อ
ซุ่มยุ่ม
ซูมยูมอีหลีแอนโรลินเด้อนี่เป็นแถวเลย
แม่นบ่ซุ่มยุ่ม
อุ้ยนั่นดิซูมยูมตัวนั้นโอ้ยนั่น
โอ้ย
ดอกมันไปใส่
เป็นสินี่เด้นี่เพิ่นเอ้าอีหยังน่ะโอ้ย
อุ้ยดอกงามแห้ง
นี่เด้
อุ้ยอันนี้ดอกมันรุดลงไป
อู้ขายังดี นี่เด้ดอกเพิ่นได้ได้จ้ะ
ผีทางหลังกันไปด้วย
ไป
นี่เต็มกำมือเลยผม
นั่นดิคุณดิดอกคุณบ่เห็นแน่นอน
ผมเดียว ไห
นี่ไง
อุ้ยบ่เห็นอีหลีตีบังเนาะ
นี่ไง
นั่น
สวยงาม
สุดยอดเลย
โอ้ยหล่นแล้ว
หล่นมือเลยมุมเดียว
หมู
โอ้หมูเดียว
หมูเดียว
ไป
ไปต่อค่ะ
อ๋อดอกงามครับผม เต็มตาแล้วครับผมเบิ่งพี่น้องแต่เสาเด้อครับผมอ๋อมีแต่ดอกงามๆเลยแบบนี้
อู้ผมนี่เขาได้เป็นสิบเป็นสาวเลย
แม่นดีจุ่มงามแล้วเนาะ
บ่คิดว่าสิพออีกได้นี่ดอกงามๆแบบนี้เพราะว่าหลาย
ลายมือแล้วครับผมหามือแล้ว
ว้าว
อำเภอภูสิงห์จังหวัดสุรินทร์เนาะสุรินทร์เนาะ
สุดยอด
จำไม่เคยจำสุรินทร์ได้เลยอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษด้วยครับผม อุ้ย รีต้นไม้เก็บด้วยครับผม ถ่ายบ่ได้มุมนั้น โอ้ นี่ดอก โอ้ นี่ดอก โอ้ งามแฮงครับ
ขออนุญาตมาตัดฟังพี่ได้
ขายาวแฮง สิเดินข้างล่างนำ นี่ดิ กดงงอยู่
โอ้ ว้าว
โอ้โห ขึ้นบ่ได้ ติดเครือไม้
ค่ะ เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะ
ตัดเครือไม้ออกก่อน
บ่ ได้อยู่ จกได้อยู่
โอ้โห
นี่ มั่งพี่ มั่งพี่
โอ้ งามขนาดนี้ มันอ่อนเลย
ขูดเอาสิเนาะ
แม่น ดอกงามเลย
เราจะเตือนในเรื่องจะซื้อในจักหน่อย ใส่นอก ภาษาในเด้อจากเครื่องบ่ทันทำงาน
เครื่องบ่ทันฮ้อนครับผม หุ่นละกินข้าวเช้าแล้วล่ะ
แม่น กินข้าวเช้าก่อน
กินข้าวเช้าแล้วจังสิเครื่องฮ้อนเท่าเดือนนี้
ดูดเชื้อเขือง
ดอกงาม
อันดูดเชื้อเขืองจ้า
เกือบมันล้มแล้วพี่น้อง เกือบมันล้ม บ่ล้มบ่แม่นสาวเดือนเด้อครับผม ฉายาประจำของเพิ่น
โอ้โห แสบเลย
ดอกงาม
ทางเดียว ขึ้นอยู่บนนี้แบบนั้นบ่แม่น
ไป
พูดหน่อยๆ ดอกนี้ก่อน แม่มาเห็นแต่หัวดอกเพิ่น
โอ้โห ดอกงาม
ยังมีให้อยู่นะ
ดอกงามเลย
แม่นจ้ะ นี่ทองเหลืองงามๆ ค่ะ
เหลืองแสด
อ้าวเลยไป
แล้วเขา
โอ๊ย
โอ้ย
แม่นอิหยังดอกเด้อจ้ะ
แม่น
เบิ่งแน่ ค่าตาที่เดี๋ยวเขาบ่ได้
ตาใหญ่เนาะครับผม ข้างหลัง
เด้อตา
ขึ้นเขามาพอได้พอดีเลย โอ้โห
นี่ สุดยอด ให้ คุณบอก สุดมือพอดี เป็นหยัง
พักกินข้าวก่อนครับผม
ก่อนยังเปิดบนบ่แห้ง
ข้าวเช้าเด้อพี่น้อง
เด้ก่อนยัง
ตอนนี้ก็เวลา 8 นาฬิกาแล้ว
มากินข้าว
กินข้าวก่อน โอ้ ความหมานเด้อครับผม ก่อนกินข้าวเช้าเต็มตาแล้ว
อันนี้เอามาก่อไว้วงหนึ่งหั่น เดี๋ยวก่อน
เต็มตาแล้ว
อันนี้ก็เต็มอยู่
ของพ่อใหญ่ควรวัดก็เกือบเหลือน้อยๆเอากินเขาก่อนเนาะ
จะเต็มแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวเอากินเขาก่อน
จะแม่นหายากเลยค่ะ
โอ้ไม่ใช่เป็ดใส่ผาแดงจึงครึ่งเลยมื้อนี้
ผาแดงบ่หมานเลย
ผาแดงบ่หมานเลยมีเป็ดเนาะ
แดงแรงดี
แดงแรงดีบ่หมานเลย
ใหญ่ห่อหยังมากินเขาใหญ่
ห่อลาบก้อย
โอ้ว้าว
ลาบก้อยเด้อพี่น้องบึ้
อันนี้มีมกหน่อไม้ด้วยค่ะนี่
ย
ก้อย
กินน้ำแหน่ได้ใหญ่เด้อ
มกหน่อไม้
นี่เด้อ
โอ้มีห
อุ้ย
สิ้น
เบิ่ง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 
ผักมีสีใบเบิ่งพี่น้องบึ
ค่ะ อันนี้ปน้
ยของแท้ผักพาย
อุ้ย ลาบ
ยายพายหยังเพิ่นว่านี่พายผักเพิ่นว่า
ลาบ พายผัก
ผักหยังผักพาย
ผักพาย
โอ้ผักพาย
โอ้นี่พริก
ครับผม
เพิ่นว่า
อ่อนเลย
กินเขา มาเด้อพี่น้องกินเขาในกันเด้อครับผมแล้วเฮาสิลุยต่อเนาะ
ข้าวน้ำกันเลยค่ะ
ครับผม
มามามา
กินข้าวอิ่มแล้วก็ใส่ตาก็น้องสะเดือนมานี่
จ้ะก่อนสิ เดินทางต่อเนาะค่ะเนาะ
ครับผมสิลุยต่อบัดนี้ย่างง่ายๆเนี่ย
ได้จ้ะ เรียกตาก่อน
เมื่อวานลำบากแค่เมื่อวานหิวสองถุง กับกระตาอีก
ตาหนึ่งละ โอ้
เก็บใส่ตาก่อนเฮาสิลุยต่อบัดนี้ครับผม
จ้ะ
เก่งแดง
ดอกงามเลย
อุ้ยนุ่ม
หลายดอกว่าเห็นดอกมันมีหลายดอก
สุดยอด
เป็นลม
พอละงอกครับผม งอกเหลือง
คือขึ้นเนื้อดินเนาะ บ่มี
งามครับเลย
ดินติด
กำลังนั่งห่มผ้าเลย ถ้าคุณกำลังเป็นหลอดไฟเอ้า
มาพี่จิล่ะ
งามันตกใส่มาตัดเลยเสียเดือน
มา
อุ้ยพี่น้องมาเอามาเห็ดหลายหลายมันนี้เนาะเสียเดือนเนาะ เห็ดเทียนครับผม
ว้ายเห็ดผึ้งเทียนจ้า
อันนี้มาซ้อมเห็ดเทียนเป็นไงโอ้
แหนมยากค่ะ
เตะแกงอยู่เนาะ
หัวเหลือมมงมง ดอกเพิ่นแม่นค่ะ
คนเปียก
อุ้ยผู้ได้แกงอยู่จ้ะท้องยังเหลืองเออเหออยู่เนาะ
เทียนครับผม โอ้ยกำลังขึ้นตัวนี้ หัวขาวหรือเปล่า เกี่ยวเลย โอ้ยยังหยากแห้งแตกแห้งเลย ดอกนี้
พี่
แถวครับผม โอ้ยกล่องบ่ฝนนี่ ติดเครือติดอย่างนี้น้อยก็บ่จับภาพเนาะ ต้องติดเบอร์หนาไปเลยตัว เบอร์หลังเอาเบอร์หน้า สวยมาก
สวยงาม โอ้โห
สุดยอดความงามครับผม เทียน
ปาด
เราเห็นสองดอก
เห็นตัวนี้บ่งาม
โอ้ยดอกครับผม
ตับเต่าโอ้ยไอ้ตัวยังก็
เห็ดผึ้งเขากำ
ผึ้งเขากำหรือว่าเห็ดผึ้งช็อกโกแลตเด้
นี่ครับผมรสชาติหวานเด้อพี่น้องนี่ โอ้ยงามๆเลย
ขายาวลงชัว
เกิดเป็นแถวเลยครับ หมู่หนึ่งเลยครับผมพออยู่
โอ้โอ้โอ้ อีกแกงหนึ่งไง
โอ้เป็นแถวเลย เรื่อยมาเรื่อย
โอ้ขาคุดหอดปุ่นตัวปุ่น
แงนพูดยาวกูเลย
โอ้ โอ้ยหมู่หนึ่งพันหมดอยู่ด้วยอ่ะ
หลายแฮงเนาะปิดแกงไปหมด
จ้ะ
แต่พอทั้งหลัง
ไหนเป็นอะไรซื่อๆดอกแข็งเลยจ้ะ
ดอกแข็ง
แม่กินสิ โอ้ยแห้งเนาะโอ้ยนี่ค่ะ
เด็ดมาซะด้วย
นั่นนั่น
อุ้ยอ่อนหมดเลยเนาะ
เป็นว่ายน้ำจ้ะนี่ได้อยู่โอ้อิ่มนะกว่าสิพอมื้อนี้คือสิสีหยาก
ตาแตกมาคนหลายนะ
ตาแตกค่ะนี่อิหยัง
งามคักเลย
สวยงามจ้ะนี่ค่ะ
สู้สามดอกเลย
แม่นวะ
แม่น
อู้หายสามดอกอ่ะ
แม่
โอ้
นี่คือสามดอกเอง
ตาลายแล้วเด้อบัด
อุ้ยงามคักงามแน่ครับผมพี่น้องเบิ้งจากดอกเสะเดือนน่ะหกโอ้ยเอาเสะเดือนจัดไปนี่งามแฮงครับ
อุ้ยเอาเลยบ่
เลย
เอาหนึ่งแล้วนะเนาะ เนี่ย
งัดเลย
อึบอุ้ย
แกงหนึ่งเลย
โอ้ยเรียงให้สวยๆ
งามแท้โอ้โห
เอาตั้งสวยๆในมือนี่
สุดยอดเลยครับผมโอ้ตากระลายเอา
อ้าว
คนนี้ดอกหนึ่งข้างล่างด้วยเสะเดือน
เอ้าเป็นหกบ่นี่หกอีหลี
โอ้งามแฮงครับ
อุ้ย
โอ้มา
กำลังงาม
หมูเดียวเลยครับผมเพราะทั้งหมด
กำลังแกงแสบด้วยจ้ะนี่
เดียวโอ้ยกำลังขึ้น
ผึ้งเทียนโอ้ย
เอาไปเลยแกงแสบๆครับผม
นี่ เป็นอิหยังมาอยู่ในเขา
สุดยอดเลยเอ้าพึ่งหยังล่ะ
ผึ้งขจรมาอยู่ในเขา
อ้าวพึ่งกระจอนมาอยู่ในเขาเสย
รู้เลยคือเลือดผึ้งเขา
กระจอน
บ่เอาด้วยเจ้า
นี่เนาะ
แม่มันออกคม
อ๋อดอกนี่
แม่ปูเพิ่น
ใหญ่ขนาดเลย
แกงแซ่บแกงหวานเอา
นี่ครับผม ตาที่สองเกือบแล้ว
เกิดความจริง
พูดนะพูด
เทียน
กำลังดื่ม
เทีย
บ่ เบิ่งอยู่ว่างคือบ่เห็น
แหมขึ้นไวเนาะ
เป็นไว้แฮะ
เอามาที่บ้านจ่อย
โอ้ยเจ็บเข่า
อุ้ยบ้านที่เมิดครับผม แต่ว่าแกงได้เหมือนเดิม
ขาหัก
ได้ดอกหน่อยเพิ่นทั้งเดือน
ไป
มองนี่เจ้าพอดีเลย เด้
เหยียบ
อุ้ยเบิ่ง
ยางมาเมื่อวานเลย โอ้
มีแกงเลยทีเดียว
แกง
เป็นตาจ่อย
ยางเหยียบไปซะ
กลับออกจากป่าแล้วครับผม ก็หมานได้อยู่สองตามื้อนี้ อยู่สองตาอยู่เสาเดือนมื้อ
แล้วไปเบิ่งอยู่รถค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวสิไปออกให้เบิ่งเนาะว่าได้หลายส่ำใดเนาะ
เฮ็ดผลงานอยู่รถเนาะ
อยู่รถ เนี่ยรถก่อนมีอีกมาใกล้เลย ฝากหูตึบพี่น้องหุ่น ฝนสิตก
เย็น เปลี่ยนมาฝนพายแล้วเรียบร้อยให้มาฝน หันมาเบิ่งนาน <laughs> ทั้งสองข้าง เมื่อยค่ะบ่ได้หัดเครื่องทางซ้ำบ่ไหว โอ้ย เมื่อยเมื่อย
มาถึงรถแล้วครับผม มือจะได้ยศมาเลยครับผมมือนี้
หัวขาด
ของมีเป็ดควรวัดพระลุยก็ได้สองตาพี่น้องมือนี้
อันนี้ก็ตาหนึ่ง
แต่ว่าแบ่งให้ FC ไปแล้วตาหนึ่ง <laughs> นี่ของสาวเดือนกับสองตาด้วยครับผมนี่ ทั้งผีสิเป็นดอกจูมเนาะ
จู
ทั้งผีสิเป็นบ้านแน่ด้วยครับผมนี่ บ้านพอดีพอดีแกล้ง
เลี้ยงเนี่ยสิได้
แม่น
แต่งหน้าปกงามๆ
หลายครับผมได้สองตาได้ผู้ละสองตาครับผมมือนี้
แม่นค่ะ
เฮ็ดกับช่วงขาลงแล้วเด้อครับผมสิหาแบบยากๆแน่เริ่มสิบ้านหลายเนาะ หาตัวจุ่มสิยากแล้วครับผม ถ้าสิใดก็คือต้องเดินใกล้ขึ้นไปอีกจักหน่อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับผม
เพิ่นก็จังหวะเพิ่นช่วงเพิ่นหมดพอดี
แล้วแต่ห่มน้ำเนาะ ไปถึกจุด ก็สิได้แน่อยู่ได้แกล้งอยู่ดอกครับผม
เฮ็ดเบิดแล้ว
เฮ็ดเริ่ม
เฮ็ดเบิดแล้ว
ขาลงแล้วนะ
แล้ว
เมื่อยพี่น้องมื้อนี้ย่างไกลแห้ง
อย่างไกลเลย
หาเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆเนาะเมื่อวานน่ะได้หลายแห้งแต่มื้อนี้ก็สิได้แค่2ตาเมื่อวานได้เกือบ4เกือบ5 ตา
คุ้มอยู่ คุ้มค่ายางอยู่หมู่บ้าน
แม่น
งานของเขา
เดี๋ยวก็บ้านแล้วครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า